สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในวันที่ 24 สิงหาคม 2563 นะครับสำหรับผลงานเมื่อคืนครับก็ อยู่ในแดนที่โอเคเลยครับผมบวกทุกตัวครับผม ก็ ดีใจกับผู้ที่ติดตามด้วยนะครับผมที่สามารถทำ รายได้ให้แก่ผู้ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมคัดให้3คู่นะครับวันนี้มาช้าหน่อยพอดีเพิ่งเดินทางมาถึงที่พักนะครับ3คู่ครับผมในเวลาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นลีกของนอร์เวย์2คู่นะครับ แล้วก็เป็นลีกของ ทางด้าน พรีเมียร์ลีกของแอฟริกาใต้นะครับผม ก็เรามาดูกันคู่แรกเลยครับผมคู่แรกนะครับเตะ5ทุ่มนะครับตีเป็น5ทุ่มแล้วกันนะครับ ซอสดันบิงนะครับ อาร์เซเน่ฟุตบอลนะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับคู่นี้ครับ เปิดมาที่ สกอร์ครึ่งแรกนี่เปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่3ลูกนะครับไหลไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ คู่นี้ครับ บอลเตะประมาณ5นาที10นาทีครับรอใส่สกอร์สูงครึ่งแรกที่1ลูกไปเลยครับผม คู่ที่2ครับรัวฟอสครับผมรัวฟอสเจอกับ อุลเลนซาเกอร์ นะครับอุลเลนซาเกอร์นะครับ คู่นี้ครับ สกอร์สูง ครึ่งแรกนี่เปิดมาลูกควบลูกครึ่งไหลไปที่ลูกครึ่งแล้วครับตอนนี้สกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับสกอร์สูง เต็มเวลาตอนนี้มันไหลไปถึง3ลูกครึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ คู่นี้ครับสกอร์สูงครึ่งแรกใส่ ไปที่สูง1ลูกนะครับผม รอราคาให้ไหลลงมาสูงที่1ลูกนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกครับ ไม่มาตบครึ่งหลังได้ครับผมนะครับสบายๆครับผม มาดูคู่ที่3นะครับ คู่ที่3นี่มาโลดี้ครับผม มาเมโลดี้นะครับ เจอกับลามอนวิวนะครับผมคู่นี้ครับสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกเปิดมาที่ ครึ่งควบลูกครับคู่นี้ใส่ได้เลยครับผมไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะครับผม หรือจะรอให้ ราคาน้ำดีๆ ค่อยเล่นนะครับผม สำหรับวันนี้ผมอาจจะมาเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะจบคลิปเร็วหน่อยเพราะว่าจะต้องรีบอัพคลิปลงแล้วนะครับผมก็ 3คู่เน้นๆครับ3คู่เน้นๆนะครับ เตะเวลาเดียวกันทั้งหมดครับผมสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับผม2คู่แรกนี่ใส่ที่สูง ครึ่งแรกไปที่1ลูกนะครับผมแล้วก็ คู่สุดท้ายนี่คือใส่ได้เลยครับครึ่งควบลูกนะครับผมถ้าไม่มาตบได้เลยครับรอตบที่1ลูกนะครับผม สูงที่1ลูกหรือว่ารอให้ราคาไหลลงก็ได้ครับพิจารณาเอาครับผม ก็ถ้ารอได้ก็ควรจะรอในราคาที่ เหมาะสมนะครับ แต่ผมก็แนะนำให้คือ บอลพวกนี้คือ ถ้าจบที่ สกอร์สูงครึ่งแรกมันจบลงที่สกอร์ 0-0 นะครับแล้วมันจะมีราคา สกอร์สูง เต็มเวลาเปิดมาที่ประมาณลูกครึ่งเนี้ยใส่ได้เลยครับ ใส่ที่ลูกครึ่งได้ครับสูงเต็มเวลาที่ลูกครึ่งได้เลยครับหรือใส่ ลูกควบก็ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดจบครึ่งแรกแล้วสกอร์สูงเต็มเวลามัน เหลืออยู่ประมาณลูกควบอย่างเงี้ย ลูกควบลูกครึ่งเงี้ยรอให้สกอร์สูง มันไหลลงอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับค่อยแทงนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้พาดูสถิตินะครับเพราะว่า จะอัพคลิปลงไม่ทันนะครับผม ขอให้ บวกๆเฮงๆครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ